สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับผมน็อต Supremo อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู Fortuner คันนี้ ลงน้ำยาเคลือบ Rebone ที่เป็นเทคโนโลยี Borophene แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าลง Rebone ไปแล้วความเงาของ Fortuner คันนี้จะดำเงาดำฉ่ำสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามแต่ละขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการขัดขั้นตอนแรกไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจาก Fortuner คันนี้เคลือบ Rebone เสร็จแล้ว ความเงาดำฉ่ำดำมันของ Fortuner คันนี้ต่างจากคันที่ไม่ได้เคลือบแน่นอนครับ ก็หากสนใจ อยากจะให้รถของเพื่อนๆเนี่ย ดำเงาดำมันฉ่ำเยิ้มเหมือนรถเปียกน้ำแบบ Fortuner คันนี้ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรหรือ add Line OA เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ Line OA ไว้ให้ ยังไงก็ฝากผลงานของทาง Supremo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ